สมัยอาจารย์เป็นหนุ่มๆเนี่ยอาจารย์แวะไปหาหลวงพ่อพินะขนาดไหนครับอาจารย์ที่วัดสนมลาว
คือจริงๆตอนนั้นผมอยู่นครนายก
สระบุรี ก็อยู่ใกล้สิ
กำลัง ก็อยู่ใกล้ไงนิดเดียวเอง
ท่านดังแล้วเหรออาจารย์หลวงพ่อพินะ
ดังแล้วคนรู้จักเยอะแล้วในเรื่องของอภินิหารเนี่ยเขาตามหาพระที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องอภินิหาร
อาจารย์นะผมว่าหลวงพ่อพินะมาดังตอนช่วงหนังสือเข้ามาประโคมนะอาจารย์เมื่อปีสี่กว่านี่เองอาจารย์นะ
เขา ไอ้นั่นโปรโมทเพื่อขายของเพราะมีของไงเอาของมาโปรโมทขาย
โปรโมท ครับ
แต่ว่ามันโปรโมทหลังจากจตุคามลงแล้วนี่ก็ขึ้นเลย
อาจารย์ฮะหลวงพ่อพินะท่านเอกอุด้านไหนล่ะอาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงไปหาไปเฝ้าไปเพียรไปหา
จริงๆเนี่ยท่านฝึกฝนเนี่ยเพื่อจะต้องการเป็นเซียน
ฮะท่านต้องการหลุดท่านต้องการเล่นฤทธิ์โดยตรงเหรออาจารย์
เป็นเซียน เออท่านไม่ต้องการเป็นอรหันต์หรอกท่านต้องการเป็นเซียนเพราะเซียนเนี่ยสามารถช่วยเหลือมนุษย์ได้
โอ้โห ครับผม
เห็นไหมทีนี้ไอ้การฝึกของท่านเนี่ยฝึกไปฝึกมามันเลยเซียน
มันเลยไปเลยใช่ไหมอาจารย์เลยขั้น
อ่า นี่จะขึ้นโลกุตระก็ยังขึ้นไม่ได้ยังต้องรอให้หมดวาระก่อนก็ยังลอยไปลอยมาอยู่นั้น
โอ้โห โอ้โห
นั้น นั้นวาระจิตถ้าถึงกันเนี่ยส่งจิตไปถึงท่านอยากรู้อะไรถาม
อืม
ก็ตอบ
อาจารย์หลวงพ่อพินะนี่ ก็สไตล์หลวงปู่ศุขสิอาจารย์ คล้ายๆหลวงปู่ศุข
มันคนละแบบ
เพราะหลวงพ่อพินะไม่ไม่ได้ทำตำราแบบหลวงปู่ศุขใช่ไหม
หลวงปู่ศุขเนี่ยมันมีตำราถ่ายทอดกันมา
ใช่แต่หลวงพ่อพินะไม่ได้ทำแบบนี้
ต่อเนื่อง หลวงปู่ศุขสำเร็จในถ้ำบัวแดง
ครับผม
เพราะถ้ำบัวแดงมันเป็นรูปอีปี
ครับ
มันเวลาเดินผ่านเข้าถ้ำเนี่ย
อืม
ถ้าจะออกจากถ้ำเนี่ยต้องถอยหลังออก
อืม
ใช่ไหมตอนนี้ ในในถ้ำเนี่ยเขาระบุไว้เลยว่าอธิการสุขแล้วก็อธิการเงินเนี่ยเดินทะลุถ้ำออกไปเลย
อืม
ใช่ไหม นั้นถ้ำบัวแดงมันก็มีบ่อตายกับบ่อเป็นน่ะ
อืม
ไอ้ที่มันเป็นบัวแดงเนี่ยลงไปก็ตาย
อืม
ใช่ไหมอยู่แถวไอ้ชัย อะไรวะ ไอ้ อุทัยขบชัยนาทอะไรแถวๆนั้นน่ะ
อาจารย์แล้วยังไงหลวงพ่อพินะยังไงแตกต่างกับหลวงปู่ศุขยังไงอาจารย์
หลวงพ่อพีนานี่เขามาสายปู่มั่น
อ้าวไม่สายลิมาสายกรรมฐานเหรอ
เขากรรมฐานไงจริงๆเนี่ยเขาบวชมหา นิกาย
ครับผมแล้วมา
สีส้มแป๊ด
แล้วมายติยติธรรมยุทธ์
เออที่พ่อแม่เขาป่วยอ่ะ
อืม
เขาก็ขายที่ขายทางหาบ แบกกันไปรักษาข้ามจังหวัดจนเงินทองที่ขายที่ขายทางหมด
อืม
นี่ไอ้ความอะไรอาวรณ์เนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเมื่อพ่อแม่ตายไปแล้วเนี่ยตายไปไหน
อืม
ก็อยากจะศึกษานั้นจริงๆแกเป็นคนกลัวผี
อืม อืม
อ่านี่ก็ไปร่ำเรียน นะก็นั่งเช็คจนเข้าใจแล้วว่าอ๋อตายก็หมดกันไปเป็นเรื่องของเวรกรรม
อืม อือฮึ
ทีนี้ พอเล่นแล้วเนี่ยมันก็ต้องเอ่อเดินข้ามประเทศ
อือฮึๆ
ก็ไปสำเร็จจริงๆสำเร็จที่อินเดียก็คือมือซ้ายเนี่ยหรือสองมือเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เขาจะเผาราวเหล็กต้องมือรูดราวเหล็กไปถึงเวที
อือฮึๆ อืม
มีพวกแขกก็เต้นแก้ผ้า
อือฮึ อือฮึ ๆ
ดูที่ว่าเกิดกำหนัดไหมไปสามองค์
อืม
สำเร็จสอง
อือฮึ
องค์ไม่สำเร็จ
อืม
และองค์ที่สำเร็จมา ไล่หลังหลวงพ่อพินะก็ตายไปแล้ว
อือฮึ
แต่องค์ที่ไม่สำเร็จก็ไม่รู้อยู่ไหนชื่ออะไรเขาไม่ได้ บันทึกไว้ นั้นกลับมาก็ไปอยู่ทางใต้ถ้ำแสงจันทร์
อืม อืม อือฮึ
พ่อไอ้ยันตะไอ้ลูกศิษย์รุ่นแรก
อืม อือฮึๆ
มาคอยอุปถาก นี้เขาก็ฝึกมาขนาดนี้ในถ้ำแสงจันทร์ก็ฝึกกับพระอินทร์
อืม
เขาออกมานอกถ้ำก็ยังมาทำนี้อีก นี่แกก็ไม่รู้ว่าเหล็กนี่ต้องใช้เหล็กยังไงเป็นหุนเป็นหลีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ไปร้านเหล็กก็ไปถาม ไอ้แป๊ะก็บอกหรือจะแบบไหนเอากี่หุงเอากี่หลี อันเนี้ยสองหุง เหล็กเส้น มาเอานิ้วจิกปักขาดมาเลย หลวงพ่อโอ้โหเชื่อกูฝึกมาขนาดนี้กูยังทำไม่ได้เลยสะบัดจีวรกลับเข้าถ้ำใหม่
อื้อฮือ
อีกห้าปีถึงจะออกมา ได้ยันตามเดินข้ามผิวน้ำได้
อา
เพราะพ่อเป็นคนฝากฝัง
ครับผม
แต่มาเนี่ยทำไม่ดีเนี่ยที่มีเรื่องกับ อ่าพยานสังวรเนี่ย
อืม
มีเงินเป็นพันล้านไอ้เหี้ยมันถวายหลวงพ่อไปเท่าไหร่แปดร้อยไอ้เหี้ยแล้วเงินไปไหน
อืม อือฮึ
พวกกูยังเสียเงินมากกว่ามึงเลยไอ้เหี้ย
อืม อือฮึ ๆ
ใช่ไหม แล้วรดน้ำมนต์ให้ทุกอย่างเงียบมันจะไปนอกแล้ว กลับมาทำไมกลับมาแล้ว
อืม อือฮึ
ใช่ไหมคนเรา มันไม่จำเป็นต้องห่ม ผ้าพวกนี้หรอกมึงจะเป็น เป็นฤาษีเป็นนุ่งขาวห่มขาวอะไรก็ได้เป็นอาจารย์มันง่ายกว่าที่เป็นพระพระในโอกาสพลาดมันเยอะ
อือ อือฮึ อือฮึ อืม
ถ้าคุณจะสร้างคุณงามความดี
อือฮึ ๆ
นะ ก็แค่นั้นทีนี้ผมอยู่ใกล้ย่านนั้น ในช่วงนั้น